สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเราจะพามาตามโค้งสุดท้ายนะคะ ของน้องโอโซนในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแม่ด้วยค่ะเด้อในโค้งสุดท้ายนี้นะคะ น้องเขียนให้จังๆเลยค่ะท่านผู้ชมน้องเขียนให้ยายเพิ่นนะคะเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นก็บอกว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมน้องเขียนให้6ตัวเน้นๆนะคะเป็นที่น่าจับตาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าน้องบ่ได้บอกมาโดนแล้วนะคะน้องเพิ่งจะกลับมาบอกได้ 2-3 งวดนี้นะคะแล้วก็เข้าเต็มๆเลยนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก11แล้วก็งวดเมื่อกี้นะคะงวดนี้เป็นงวดที่3นะคะที่น้องได้เขียนบอกยายนะคะ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ได้สิเด้
โอ้แม่น่าฝันแล้วฝันว่าได้ปลาติ
ยาย อืม
โอ้
มัน อัน มันเขียนให้ข่อยนะ
อ่า
เออข่อยว่า อันโอโซนบอกลูกมื้ออื่นมื้ออื้อนี่สิไปวัดเด้
อ่า
เออ บ่มีเงินซื้อของไปวัด มันเขียนให้ข่อย มันเขียนหกโตพุ่นเด้อ
เอา
มันเขียนหกโตพุ่นเด้อ
บ่งวดนี้นะแม่ไม่
งวดนี่
เออเออ
เออ มันเขียน1 3แล้วก็3อีก4โต เออ
1 3แล้วอีหยังก็แม่
อ่ะ13แล้วก็อัน3อีก4โต
3 3 3เลยเหรอ
เออ เออเพิ่นว่า
โอ้
รางวัลที่หนึ่งเด้อเพิ่นว่า
แม่นบ่
<laughs> ข่อยว่า บางหันก็อันเอาให้อันเอื้อยเบิ่งอยู่เอื้อยบันบ่เพิ่นว่า
เออ
หน้ามึงก็ได้อัน31มาได้ว่าซั่นเออ
บ่
เออหน้ามึงก็ได้ 31มามันคือเขานำกันเลยก็เลขบักโอโซนว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ โอ้ โอ้ตอนนี้คือว่าบ่ได้อันนี้เลยเพิ่นเขียนให้เลยติแม่โอโซน
เออเพิ่นเขียนให้
โอ้อยู่บ่อยู่ก็บอกเองอีกแล้ว
เอออันมันอันนั้น มันอันนั้นเด้เดี๋ยวนี้มันเขียนใส่สมุดให้มันเขียนเลขเป็นแล้ว
อ๋อ ตอนที่ว่า11ก็เขียนใส่สมุดนั่นบ่แม่ตรงๆที่แม่เว้าอะ
ฮะ
ตอนที่ออก11น่ะมันก็เขียนใส่สมุดนั่นบ่น้องก็เขียนใส่สมุดคือกัน
เออ มันออก11มันก็เขียนใส่สมุดให้ข่อย
อ๋อออกชุดเดียวชุดเดียวเลยเนาะงวดนี้เขียน 6ตัว
เออ
อ๋อ
เออ
ตอนแรกมี 1
แล้วลองแท่งกัน33เบิ้งกับอัน 13น่ะ
เออ ก็มี2ตัวหนึ่งเนาะแม่เนาะแม่นบ่
เออ
เออก็
ลองแท่งเบิ้ง
หาแม่นเนาะแม่เนาะแม่น่าฝันว่าจังไดเล่าให้แฟนช่องฟังแหน่ว่างบ่ตอนนี้แม่
เออนั่น ฝันนั่น แต่ได้ปลาเออ
แม่ได้ไปซื้อเลขไว้ไป
อันยังบ่ทันได้ซื้อเพียงแต่ว่าอันเขียนไว้ซื่อๆ
อ๋อเขียนไว้แล้วก็ฝันเลยเหรอแม่
เออ
ห้วยฝันว่า
เพียงกันแต่น เขียนไว้ซื่อๆว่าอัน
เขียนว่าแนวใดเนี่ย
ผู้สิซื้อตัวนี่ล่ะน่ะนะ
เอ่อ
แต่อันเลขบักโอโซนนี่ล่ะ
อ๋อ
จะเขียนเลขคนนี่ล่ะไว้
มีหยังใน84ก็มีแม่นบ่ที่บอกน้องบอกก่อนหน้านี้
เออ
มี 84
งวดก่อนน่ะ 84
บัดนี้13เพิ่งบอกมื้อนี้แม่นบ่แม่
เออ
โอ้ห้วยมันก็บ่หลายชุดคือเก่าเนาะ
เออเพิ่นเขียนใส่สมุดให้
อืมเดี๋ยวนี้น้องเขียนเป็นน้องเขียนโลดเนาะ บ่
ฮะ
ได้เว้ายากว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากบอกเพิ่นเขียนบ่ อืม หามันแม่นเนาะแม่เนาะ ฮัลโหล อันแม่นาที่แม่มาอันเขียนแล้วฝันว่าได้ปลานั่นมีตัวใดเนี่ยที่เขียนเสียงไว้หลายตัวอยู่บ่
ก็อัน3113แล้วก็33แล้วก็4884มาเท่านั้นล่ะ
อืม อ๋อที่เลขโอโซนเบิดเลยเนาะแม่นบ่
เขียนไว้ อ่า
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยซื้อเลขได้นอกจากบักน้อยๆนี่บอกจังชื่อ
ฝัน โอ้ถ้ากุมารน้อยบอกเนาะ
โดนๆเออ
<laughs> เอาเลขนำกุมารน้อย อันแม่เล่าความฝันนี่เป็นหยังความไปความมาว่าจั่งใดฝันว่าไปอิหยังได้ปลาอิหยังเจ้า เล่าให้แฟนช่องฟังแหน่ ที่เสียงเลขเอ้ยที่เขียนเลขไว้เลยฝันว่าได้ปลาไปจั่งใดเนี่ย
โอ้
เล่าแต่ต้นตุแม่เล่าให้แฟนช่องเขาฟังแหน่
โอ้ฝันว่าอัน ไปอันเขื่อน อันไปอันน้ำ
อ๋อ
ไปละอันไปอัน ใส่อัน มองใส่หยังนี่ละได้แต่ปลาว่า เออมีแต่ปลาตัวบักใหญ่
อ๋อ เป็นปลาหยังแม่ปลาขาวหรือปลาคอหรือปลาดุกหรือปลาหยัง
เป็นพวกปลาอันขาวปลานิ่นนี่ล่ะ
อ๋อปลารวมแม่นบ่
เออ
โอ้ ไปฝัน
ว่า
ฝันดีคัก
ลูกบ่ว่าฝนตกหลายเออกูละฝันได้แต่ปลาว่า
อ๋อ ห่วยเป็นทรงคือเด้อเนาะแม่ อันคือว่าความจำก็คือว่าจำได้แต่ว่าฝันไปเอาปลาแม่นบ่แม่
จ้า
อืม เลขแม่นาก็ ปกติน้องบ่ได้บอกโดนแล้วเนาะแม่เนาะปีนี้ก็ครบขวบปีเนาะหาได้โชคได้ชัยนำน้องอีกเนาะแม่งวดนี้ก็ได้
ไอ้เคยเพิ่นผัดได้อัน31มา เพิ่นมาแวะบางหัน
อ๋อได้ตัวเดียวกับโอโซนบอกเลย
ได้เพิ่นได้31ของบางนี่มัน13
เออก็กลับกันพอดีเนาะแม่เนาะ
เออ
ของเพิ่นได้มาเคยแม่นบ่ล่ะแม่เข้าดูบ่
ฮะ
ที่เพิ่นได้มาเคยเข้าดีบ่
ของเพิ่น ของเพิ่นเข้าดูแท้เด้อ
บ่เพิ่นก็ได้ตัวเดียวแล้วแม่
เออ ของเพิ่นเข้าดูแท้เด้อ
อืม อ๋อเพิ่นได้มาบ่หลายหางคือกัน
เพิ่นบ่ได้มาหลายหางเด้เพิ่นมีหม่องไปหม่องมาอยู่
อืม เพิ่นก็เป็นคนมักเล่นแม่นบ่แม่
เออเราเป็นคนมักเล่น
ถ้าบ่อันคักอีหลีเพิ่นก็บ่เอาบ่เล่นแม่นบ่
บางเทื่อเราถือฮอดสามตัวพุ้นเด้
บ่ห้วยงวดนี้บ่ได้สามตัวบ่แม่เพิ่นได้แต่สองตัวบ่งวดนี้
บางเทื่อเราถือฮอดสามตัวพุ้น
อืม
เราถือดูแท้
ดวงเพิ่นมีทางนี้เนาะแม่เนาะ
เออ
เออแต่ว่างวดนี้สามตัวเพิ่นบ่ได้มาบ่แม่ ได้มาบ่
บ่เพิ่นบอกแค่อัน31เท่านั้น
อืมเพิ่นได้ชุดเดียวเนาะแม่เนาะ หามันแม่นหามันมามันตรงกับเลขน้องโอโซนเนาะแม่งวดนี้แค่แม่บอกว่าจะไปวัดก็เขียนเลขให้เลยเนาะแม่
เออ เออ
<laughs> เพราะว่าปกติน้องมักไปวัดเนาะ
เพราะว่า เพิ่นว่าหกโตเด้อเพิ่นว่าเออข้อยก็บ่ได้ว่าเด้อัน
ฮะ
รางวัลที่หนึ่งอันมีเลขหกโตข้อยก็บ่ได้ว่าเด้
อ๋อ
มันว่าหกโตเด้อมันว่ารางวัลที่หนึ่งมันว่า
เอ้าเว้าเองเลยบ่
เออ มันเว้าผู้เดียวมันเด้
โอ
เออ้
ห่วย
มันผู้เดียวมันเด้
เออ
แต่มันก็เขียนผัด เลขหนึ่งเลขสามก็เขียนงามงาม
บ่
เออ
เขียนเป็นเบิดแล้ว
ซึ่งอันงวดก่อนนะมันเขียนเลขหนึ่งให้ข่อย11น่ะเรียงกันลอยซอยงามแท้
เออ
ข่อยว่าเอ้า มันปลักเขียนเลขเป็นละเนาะข่อยว่าจังซี่
อืม
แต่ก่อนมันอันอยู่โรงเรียนเก่าน่ะมันเขียนโตมะโง่มะงงเนาะ มาโรงเรียนอันอยู่หน้าเฮือนนี่ผัดเขียนงาม
เออ ค่ะ
ตัวหนังสือก็เขียนงาม เออ
เพิ่นฝึกเขียนเพิ่นเขียนงามพร้อมเนาะแม่เนาะ อืม
<laughs>
อันก่อนที่น้องจะเขียนเลขให้แม่ว่าจั่งใดนะ
ข่อยว่าอัน อีกอัน2-3มื้อนี่อันห่อข้าวไปวัดอีกได้โอโซนว่าสิดอก
เออ
เออ อัน ยายบ่มีเงินเด้อ
ค่ะ
ยายแดงสิบ่ได้กินข้าวเด้อ บ่ได้กินขนมเด้อว่าจั่งซี้
<chuckles> เออ
ยายเพิ่นที่ตายนั่นนะ
เออยายที่ตายที่มักฝันเห็นเนาะแม่
เออ ก็เลยว่าอัน เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้อันเงินนั่นซื้อของไปวัด
ค่ะ
บอกเลขมาเบิ่งกันนะว่าจั่งซี้
ค่ะ
บอกเพิ่นน่ะว่า เพิ่นนั่นเขียนใส่อันสมุดอันที่เพิ่นนั่นเขียนหนังสืออยู่น่ะ
ค่ะ
เพิ่นละว่า หกโตเด้อย่าเพิ่นว่า รางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
อืม ค่ะฮ้วยสาธุสาธุแม่
เพิ่นละ
ขอให้แม่นขอให้มานะแม่
มันน่ะเขียนไปว่าข้อยละว่ามันคือสามหลายโตแท้ข้อยว่าจั่งซี้
อา
มันว่ารางวัลที่หนึ่งมันว่า
<chuckles> โอ๊ยเว้าเป็นตาปวดแต่แม่แม่
ข้อย ว่ามันคือสามหลายโตแท้
เออ
รางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
ยันมันออกเลขตองอะนะว่าแม่นหยัง
น้อง แม่นๆมันบ่ได้ออกโดนแล้วเนาะแม่เลขตองเนาะ ค่ะ ก็ขอให้แม่นขอให้มาแม่งวดนี้ขอให้ FC แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยกับน้องเนาะแม่เนาะเพื่อจะได้ค่าขนมให้น้องนำเนาะแม่สำหรับน้องโอโซนถ้าบ่คักอีหลีเพิ่นบ่บอกเด้อแม่เนาะ ผีปงปากอีหลีน้องจังบอกแบ่งปันก็ได้
มันรู้แต่ได้ล่ะอันซุ่มผู้จอบเอากระจอบอยู่
อ๋อแม่นๆ
แต่ข่อยก็บ่ค่อยได้ถามมัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
จนเขาซื้ออัน ขนมอันซื้อนมซื้ออัน เอาเงินมาให้ จังฮู้ว่ามันบอกเลขให้เขา
อืม ค่ะ คนใกล้เคียงเขาจอบถามเอาเพราะรู้ว่าน้องมีเส้นเนาะแม่เนาะน้องมักจะบอกถูกเนาะ
เขาจอบถามเอา
เออแม่นๆงวดนี้ให้แฟนช่องเฮาได้โชคนำแหน่
เขาบ่ได้ถามดังเลยเขาซีมถามมัน
อืมว่าเลขออกอิหยังว่าติ
เขาซีมถามมันแล้วเขาก็บ่บอกไผเขาก็อักไปซื้อโลด
เออ <laughs> โอ้ย น้องมีน้องก็ บงโดนๆเพิ่นจะบอกเนาะแม่เนาะน้องโอโซนเนาะถ้าบ่คักอีหลีน้องบ่บอกเนาะงวดนี้เป็นโค้งสุดท้ายของน้องแล้วเนาะค่ะก็ขอให้มันหมานนำกันเนาะแม่ขอขอบคุณแม่นาหลายๆเด้อจ้า
จ้ะ จ้ะจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้ะ ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
จ้า ขอบพระคุณแม่จ้า ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมาสรุปตัวเลขของน้องโอโซนในโค้งสุดท้ายนี้นะคะ โค้งสุดท้ายน้องเขียนให้เลยนะคะท่านผู้ชม น้องเขียนให้แม่หน้าคือจังงวดที่ออก11เลยนะคะงวดที่ออก11น้องก็เขียนใส่สมุดตัวงามๆเนาะค่ะแม่นาเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่จับใจความได้เนาะค่ะงวดนี้แม่เฮาบอกว่าบ่มีเงินนะคะน้องก็เขียนให้เลยนะคะพอน้องเขียนแล้วน้องก็บอกว่าเป็นรางวัลที่1เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ให้ FC แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเนาะค่ะในรอบแรกที่ต่องวดเนาะค่ะที่ช่องเฮาโทรไปหาน้องเนาะค่ะน้องตะโกนบอกเนาะค่ะว่าเลขออก84เนาะค่ะท่านผู้ชม84ตัวเดียวแล้วน้องก็ หยุดเว้าเนาะค่ะ เว้าให้ฟังตัวเดียวหางเดียวเนาะค่ะ ในโค้งสุดท้ายนี่น้องเขียนให้แม่นาเนาะค่ะ บอกว่าเป็นรางวัลที่1มี13แล้วก็เลข3อีก4ตัวเนาะค่ะ13 31ตัวนี้ไปเที่ยวลาวพัฒนาเต็มๆแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เลข3 4ตัวนะคะก็เป็นไปได้ที่จะได้33แล้วก็34 43ตัวนี้ทั้งช่องเฮาเขียนเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะค่ะ ในความเป็นไปได้ที่เลข3มี4ตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขชุดใดหางใดของน้องโอโซนเนาะค่ะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะน้องโอโซนเป็นเด็กน้อยที่มีเส้นเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อถ้าผู้ใดได้เบิ่ง คลิปเก่าๆของช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะก็คงจะฮู้แล้วเนาะค่ะ ว่าน้อง จะเป็นคนที่บอกเลข ยายเพิ่นเนาะค่ะได้แม่นยำเนาะค่ะแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเพิ่นเนาะค่ะก็ได้นำน้อง หลายต่อหลายครั้งเนาะค่ะคุณผู้ชม น้องก็บ่ได้บอกมาโดนแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าน้องเพิ่งจะบอกแม่นาจังๆ มาสองสามงวดนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม กะครบรอบจะปีหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ที่น้องบ่ได้บอกเนาะค่ะ งวดนี้กะเป็นที่น่าลุ้นอีกแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม ให้เอฟซีแฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะเด้อ เพื่อจะได้โชคได้หมานกับน้องโอโซนอีกเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน อวยพรให้เอฟซีแฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดนี้นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคนเด้อค่ะ โชคๆ หมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ